จ้า หมดฤทธิ์แล้ว มาดูพระอาทิตย์หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์หมดแสง หมดฤทธิ์สิ้นแสง ทำอะไรกันสองคนแม่ลูกนะ ดูมาทิตย์เถอะหมดฤทธิ์หมดเดชแล้ว อุ้ย ส่งมาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยร้อน หมดฤทธิ์หมดเดชพระอาทิตย์มาดูพระอาทิตย์จะตกเขา ดูแต่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเขา อุ้ย อุ้ย <laughs> ช่างมาก พระอาทิตย์ตกเขาจ้ามาไม่ทัน มาไม่ทันพระจะออกมา ดูพระอาทิตย์ตกเขาแสงยังอยู่หน่อย อยู่ไปเรื่อยๆ มองหลาย ดูพระอาทิตย์ตกเขาก็ไม่เห็นคือพระอาทิตย์ตกเขาเลย อืม แสงออกแสงออกมาตรงนั้นที่เมฆ โพที่เมฆโพ เมฆโพแล้ว สองคนแม่ลูกก็ทำอะไรกัน เมฆโพอืม แสงโพแล้ว ตกเข่าเข่าเข่าอังแก้วอันนี้เขาอังแก้ว ฝั่งนู้นฝั่งเขาตีนเขาก็จะมีบ้านหมู่บ้าน มีหมู่บ้าน ฝั่งนู้นก็จะมีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำ เป็น เป็นเองเป็นเวิงเป็นเวิงแล้วขุดน้ำ ทั้งรวงเขาขุดน้ำให้ใช้น้ำพอใช้เลยข้างเขาน่ะ ดีฟ้าข้างล่างนี่อีกข้างล่างนี่น้ำแทบไม่พอใช้ พระอาทิตย์ตกเข้าจ้า เดินไม่ได้ เมฆจะบัง เมฆจะบัง เมฆจะบังแสง ไม่ใช่เขานะตรงนั้นน่ะที่เมฆ เมฆบังแสงพระอาทิตย์